สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามาเที่ยว ในดงในป่าในสวนนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนตูม ตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่ผมมาอยู่ตรงจุดนี้ก็อยู่ในละแวกถ้ำผาโค้ง ถ้ำแอถ้ำเสือนะครับ ก็อยู่ใน บริเวณ ก็เต็มไปด้วย ภูเขาผลไม้รากไม้ไร่สวน ของพี่น้องชาวสวนนะครับในเขตของบ้านโนนตูมอย่างที่ว่า ท่านผู้ชมดูนะอันนี้จะเป็นภูเขา หินปูนสลับซับซ้อนนะครับ โอ้เขาช่างมาอยู่กัน
ตา พาขึ้นมาข้างบนไหมอะมีสระปลาเลี้ยงอะ เออเดี๋ยวไป
โอ้ดูโขดหินดูโขดหิน อือหือ ข้างบนตรงนี้ก็ทำบ้านไว้หนึ่งหลังนะครับค่อนข้างจะเป็นโครง โครงสร้างที่แน่นหนา นะครับแน่นหนา จะให้เห็นทางเดิน อืม ใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขาในไร่ในสวน หลีกเล้นหนีจากสังคมภายนอก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เป็นไงมาอยู่อย่างนี้แบบสบายใจเลยไหม
สบายครับ
สบาย
เงียบดี
เอาเงียบดี
ครับผม
อ่าแล้วกินอยู่กันยังไงทำยังไง
ก็ ปกติก็ หาปกติตามปกตินะครับ ก่อไฟมั่งอะไรมั่งครับ
อ๋อ
เลี้ยงปลามั่งอะไรมั่งครับ
โอ้เลี้ยงปลาด้วยเหรอ
นะครับข้างบนครับ
อ้าวโอ้โหอยู่บนเขาอย่างนี้เลี้ยงปลา
ก็อาศัยเอาอิฐข้างนอกมาก่อเอาครับ
โอ้เอา
เนี่ยครับ
อืม โอ้โหแอบอิงธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
อ่าตรงนี้เป็นโขดหินนะครับเป็นโขดหิน อ่าตามลงมา ก็ มาดัดแปลงนิดหน่อย
ครับผม ก็
แล้ว
ใช้ปูนผสม กับหิน
แล้วน้ำเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
น้ำก็เวลาเราไปบ้านข้างนอกก็เอามาเติมขึ้นมาครับ
เติมขึ้นมา
ครับ บางทีถ้าว่าหน้าฝนก็สระ สระลูกข้างล่างครับ
อ๋อ อือหือ
ตบ
อยู่ในป่ามันต้องมีสมุนเนาะ
ครับผม ต้องเฝ้าครับ
พวกผักพวกอะไรต่างๆที่เรามาทำอาหารปลูกเอง
ปลูกเอา ปลูกเอาครับ ครับผม
มะนาวนะครับ กินไม่หวาดไม่ไหว
ร่วง
ร่วงเต็มพื้นดินเลย
สตอก็เริ่มจะออกฝักแล้วครับ
เออ
นี่ครับต้นสตออยู่ข้างหลังนะครับ
ก็มีต้นสตอด้วยนะปลูกสตอ เอาแล้วไฟฟ้าแสงสว่างยังไงฮะ
ใช้โซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์
ครับผม
โซลาร์เซลล์
นู่นแผงอยู่นี่ครับ
มา มาได้มาแล้วลงมา มาลงมา
ตุ๊บลงมา
ไอ้ตูบ มาแล้วลงมาแล้ว มา มาลงมา เร็วรีบลงมา
ที่ประจำตำแหน่งมันซะด้วยตรงนั้น
<laughs> เนี่ยดิ
ครับ
เป็นยามมาดิ
ครับผม
โอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้ตูบมันจะขึ้นไปเห็นเจ้าของบอกไปอยู่ประจำเลย เหมือนก็ไปอยู่บนบนป้อมยามคอยดู ว่ามีใครเข้ามาไหมอะไรประมาณนี้ โอ้โหเหมือนก็เหมือนเหมือนแพะเลยเนาะ
ครับ
ชอบขึ้นสูงสูง เลี้ยงผา มาอยู่ที่นี่นานแล้วใช่ไหมครับ
ก็หลายปีแล้วครับ
หลายปี
ครับ
คิดยังไงถึงได้หลีกเล่นมาอยู่ในแยกจะไกลหมู่บ้านเลยอะ
ก็มันเป็นที่ทำกินพร้อมเป็นสวนพร้อมก็ เลยย้ายมาอยู่ครับ
ครอบครัวมาอยู่ที่นี่เลย
ครับ ก็อยู่ข้างนอกก็มันแออัดวุ่นวาย
อ๋อเราชอบแบบอยู่เงียบๆสงบสงบ
เงียบครับ ครับ
ไม่ชอบวุ่นวาย
ครับ
เสียงรถเสียงลาเนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยเนาะ
ไม่ค่อยมีเลยครับ
อยู่ก็อยู่ก็มีไอ้เพื่อนไอ้ไอ้ตู่เป็นเพื่อน
ครับ นอกจากเขาไปสวนเขาก็ได้ยินเสียงรถเป็นบางวัน
โอ้เป็นบางวันแต่ก็ไม่ถือว่ารบกวนเราเนาะ
ไม่ไม่รบกวนเลยครับ เพราะว่าอยู่ไกลถนน
อืมหลักๆเลยทำทำอะไรข้าวโพดทำอะไรฮะ
ก็มะขามข้าวโพดครับ
มะขาม มะขามปีนี้ก็ค่อนข้างราคาดีเนาะ
น่าจะ <laughs> ปีที่แล้วแพงอยู่ครับ
เออ อ่าได้ดีอยู่
ครับ
อ่าผมหมายถึงว่าปีปีที่ผ่านมาตะกี้นะที่ว่า
ครับ
ฤดูกาลที่เขาเก็บเกี่ยว
ครับผม
แล้วข้าวโพดก็ทำมาเยอะไหมฮะ
ก็ประมาณสิบกว่าไร่มั้งครับข้างล่างเนี่ย
ตรงตรงทางขึ้นมาเนี่ย
ครับผมข้างล่างนะครับ
อ๋อทางทางขึ้นมา โอ้เป็นชีวิตที่ ถ้าสมมติว่าเราเข้าไปในในหมู่บ้านเรารู้สึก แตกต่างไหมว่า
แตกต่างครับ เพราะว่า อยู่เงียบๆสงบสบาย เย็นก็เย็นครับ ไม่ร้อน
พอไปในเขตหมู่บ้านรู้สึกมันวุ่นวายทันที
มันจอแจ
<laughs> เออ
ก็ได้ยินเสียงไก่ป่าขันมั่งเลยครับคึมๆเนี้ยไก่ป่ามันก็ขันแล้วครับ
โอ้ยังมีไก่ไก่ป่าอยู่เหรอ
เยอะครับ
โอ้
นะครับ ดงข้างหลังนู่นนะครับ
ดงข้างหลัง
นั่นแหละครับ
อือหือนู่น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 
นั่นนะครับขันนี่นะครับ ทางบนนี้ก็มีครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรไม้ยมหินใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ครับ ลูกม้าแข่นครับ
ลูกมะแข่งเหรอ
ครับมะแข่นครับ
โอ้มะแคนมะแคน
ครับ
อ่ามะแคน
ที่เขาแกงใส่หน่อไม้ครับ
เออใช่ใช่ใช่อันนี้อะ
ไอ้เหมือนลูกชมพู่เหมือนมะเหมี่ยวอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ๋อเป็นของป่าเป็นป่าป่าหรือว่าเรามาปลูก
ป่าครับมันขึ้นเองครับ
โอ้ขึ้นเอง
ครับ
แล้วเนี่ยอยู่ในโขดหินในป่าเงี้ยวันดีคืนดีมันมีงูมีอะไรออกมาไหม
มีครับ
เอ้ยมีเหรอ
มีครับ งูเหลือมอะไรเงี้ย
มี
ครับ แต่ก็ไม่มารบกวนเพราะว่าพวกนั้นจะเห็นก่อน
อ๋อไอ้สมุนเห็นก่อนแต่เราก็ไม่ได้ทำร้ายเขา
ครับ ใช่ครับแต่ว่าส่วนมากจะมารบกวนคือถ้าเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะ
อ๋ออันนั้นเราต้องระวัง
ใช่ครับ
อืม
ต้องล้อมคอกล้อมตะข่าย
เพราะว่าดู
ครับมีแน่นอนครับ
ดูสถาน เออดูแล้วมันน่าน่าจะมีอ่ะ
เพราะว่าตามหลืบตามซอกนะครับแต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยอยู่ใกล้จะอยู่ข้างบน
โอ้อยู่ข้างบนแถวนี้มีถ้ำไหมครับเนี่ย
ครับ มีครับอยู่ข้างล่างนู้นก็มีตรงนี้ก็มีครับข้างล่างนี้ก็มีครับ
มี โอ้ถ้ำเยอะเลยเนาะ
ครับ
เอาแล้วสมมติว่าฤดูการท่องเที่ยวนะเขามาเที่ยวกันไหม
เขาก็มาเที่ยวข้างล่างส่วนเยอะครับ
อันนี้เป็นผาโค้งถ้ำแอร์อะไรพวกนี้นะแต่ทางนี้ก็คงคงไม่มา
ใช่ครับ ยังไม่ได้เปิดเพราะว่าเขายังไม่ค่อยรู้จักนะครับ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมติว่าเปิดนี่นะก็ไอไอความเป็นส่วนตัวเราก็ไม่มีละ
ก็เขาก็เข้ามาเข้ามาดูได้ครับเพราะกลางวันกลางคืนเขาไม่มารบกวนเราอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อครับแล้วก็เป็นส่วนตัวเราอยู่ละ
ครับ ครับ
จะให้เห็นห้องน้ำนะครับ คือพึ่งพาธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังก็จะเป็น ก้อนหิน แล้วมาก่ออิฐบล็อก เนี่ยอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องใช้ พึ่งพาธรรมชาติแบบนี้แต่เราไม่ได้ทำลายธรรมชาตินะครับ มีแต่ว่ามา เสริมมาแต่ง นะครับให้ได้ใช้ประโยชน์ นะครับธรรมชาติก็อยู่ส่วนธรรมชาติแล้วเราก็มาใช้ประโยชน์ ตามที่ผมสอบถาม ชาวบ้านแถวเนินตูมเนี่ยนะก็บอกว่ามันมี อีกคนนึงชื่อลุงแอ้
ครับ
เขาเขาก็อยู่ที่นี่ประจำ อยู่ตรงไหนฮะ
ครับ อยู่ติดกันเนี่ยครับฝั่งนู้นครับ
แกก็ไม่ยอมเข้าบ้านเลยใช่ไหม
ไม่เข้าครับแกนอนอยู่ประจำเลยครับ
โอ้โหทำไมชอบใช้ชีวิตแบบนี้เป็นการใช้ชีวิตที่แบบอิจฉานะอิจฉา
แกก็มาน้องสอนตายายแกแล้วครับ
อ๋อเหรอสองตายายนะ
ครับผม ครับแต่วันนี้ยายเขาติดธุระข้างนอก
โอ้ อืม
เดี๋ยวเย็นแกก็เข้ามา
เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดไหม
ไปครับ
อ่ะโอเคครับนำทางครับ
ครับผม
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยบรรยากาศแบบนี้ หาที่ที่ไหนได้นะครับ หนีความวุ่นวายจาก สังคมภายนอก
แม่มาเป็น
มาอยู่ในดงในป่าในไร่ในสวนนะครับ
ทีมเลยนะมึงทีเนี้ย ลุงได้เดินดูกันยัง ตรงโซนนี้ก็มีถ้ำนะครับลองเดินเข้าไปดูได้ครับ
อ่ะมี มีมีถ้ำเหรอ
นี่ครับแต่ถ้ำไม่ใหญ่ครับข้างนอกใหญ่กว่าข้างนอกลึกกว่า แต่อันนี้ก็เป็นแบบถ้ำแบบว่าเราไปนั่งเล่นได้อะไรได้ครับในเนี้ยครับ
อ๋อ โอ้เอานำทาง
ได้ครับ
ไหนๆก็มาแล้วลองลองเข้าไปดูถ้ำ หน้าฝนอย่างนี้นะครับเปียกชื้นแล้วก็อาจจะ รกนะครับ ทางเดินอาจจะเดินลำบากนิดนึง
นี่ครับโซนเนี้ยครับ
อืม
มันน่าจะใช่
เป็นรูอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับโซนนั้นก็ใช่แต่ว่าหญ้ามันคลุม ที่มีต้นไม้ขึ้นนะครับนั่นก็เข้าไปได้
อืม โอ้พอบอกว่ามีงูงูเยอะด้วยผม เสียว
<laughs> มันยังรกอยู่ครับ
เออมันยังรกอยู่
เพราะว่าฝนมันตกด้วย
ก็ให้เห็นเห็นภาพรวมนะครับ ก็มี โขดหินละเกะละกะนะครับ แล้วก็มีถ้ำเล็กๆ ก็ไม่ใหญ่นะครับ ก็อาจจะเป็นเป็นโพรงหิน โพรงถ้ำเล็กๆนะครับ โอ้ฝนเริ่มโปรย โอ้มันช่างสร้างบรรยากาศ
นี่ก็มีต้นหนึ่งสตอ
อ่าปลูกไว้ใช่ไหมสตอ
ครับผม
โอ้ยคิดได้ยังไงเนาะคิดได้ยังไงมาอยู่ใน ป่าในสวนโดยที่ไม่
โอ้
สนใจที่จะกลับไปอยู่ในหมู่บ้าน
หลายปีครับกว่าจะได้อย่างเงี้ย
หลายปีใช่ไหม
ครับผม
ใช้เวลา แล้วเมื่อก่อนจริงๆเคยเคยคิดชอบไหมบรรยากาศแบบนี้
ก็แต่ก่อนก็ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนเข้าไปทำงานในกรุงเทพมั่งอะไรมั่งมันก็เบื่อครับ
โอ้ถึงจุดอิ่ม
ครับ
จุดอิ่มตัว
ครับผม
ตอนนี้ก็พอมาเจอบรรยากาศแบบนี้โอ้โห
ครับ
ติดเลยใช่ไหม
ครับมันก็พอได้ มีงานทั้งแถวบ้านเขาก็จ้างไปเราก็ไปแล้วเราก็ไปกลับ
อ๋ออันนี้มะขามหวานใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห
พัน ประกายเพชร
โอ้โหแล้วที่ผ่านมาได้เยอะไหมครับเนี่ย
ก็ปีที่แล้วมันไม่ค่อยติดครับแต่ก็ราคาแพง
โอ้ราคาแพง
ครับ
อย่างว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละผลผลิตน้อยแต่ราคามันก็แพง
ครับ ครับ
ถ้าออกมาเยอะๆผลผลิตผลผลิตเยอะๆราคาก็ถูกเป็นเรื่องปกติ
ก็เหมือนมันสำปะหลังครับ
โอ้ทำมันสำปะหลังด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่ไงกากมันสำปะหลัง
เพราะว่า พอมีเยอะๆก็ถูก
เออใช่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  โอ้สวัสดีครับ
ครับ
อ้าวมาเฮ็ดให้เฮ็ดผูอยู่พี่หรือ
ครับ มาเฮ็ดไร่ถูอยู่ที่ครับ
ประจำอยู่พี่เลยติ
ครับ
เออแล้วไอ้ดั้งเดิมบ้านอยู่ไหนครับเนี่ยอยู่
ดั้งเดิมก็อยู่ผมอยู่ด้านซ้ายนะครับ
โอ้อยู่ทางซ้ายโอ้ย้ายมาอยู่พี่
ครับ ครับ
นานแล้ววะ
นาน อู้ยี่สิบปีแล้วมั้งครับ
ยี่สิบปี
ครับ
นี่บอกคอยได้เข้าไปบ้านไปไปซองยังเลยติเนี่ย
ครับ นานๆไปที
โอ้นานๆไปที
ครับ
โอ้เลยกินอยู่กันซะได้นะซะเนี่ย
อยู่ก็ทำอยู่ทำกินอยู่นะให้ทุกคน
โอ้แล้วก็ไปซื้อกับผงกับข้าวในตลาดหรือ
ครับ
ในหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็มาตุนไว้ แกเดินมาตรงไหน
ตาแกเดินมางี้นะครับ
มีมีไหมมีรอยไหม
มี เนี่ย
ใช่เหรอ
มีรอยลุง
เก่าหรือใหม่
มีรอยลุง
ก็มีลุง แกแกชื่อลุงแอ้นะครับตอนที่
อืม
ผมทักทายแกตอนที่แกขับมอเตอร์ไซค์มา
ไปไงลุงแกเดินไปนู่น แกเดินไปดู
โอ้นี่ไงใช่ไหม
ต้นไม้แกมั้ง
แล้วแกปลูกต้นไม้เหรอ
ครับ
มันนานผิดปกติ แล้วเรียกก็ไม่ได้ยินนะไม่มีการขานรับ
ต้อง
เรียกอีก
แต่ แต่
แต่ก็ แกเดินลงมาทางนี้จริงๆอะเนาะ
ครับแต่แกไม่ใช่คนเดียวกัน
สันนู้นเหรอ
ครับผม
อ้าวตัวนู้นนะนะ
ครับ มีต้นผลไม้อะไรรู้ไม้ป่า
โอ้แกไปหาผลไม้ป่าเหรอ อืม เดินมา เราเรียกก็ไม่ได้ยินไม่มีเสียงตอบรับขานรับเลยอะ เราก็ใจไม่ดีว่าโอ้ ทักทายกันแป๊บเดียวยังไม่ทันได้พูดคุยอะไรกันมากมายนะครับ ลูกอ้า วู้ วู้
แกก็มาลุง
ฮะ
แกก็มา
แกจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ครับ
ผมนึกว่าแกจะตามขึ้นไป
แกก็บอกว่าแป๊บนึงก่อน แป๊บนึง แป๊บยาวเลย
เออแป๊บยาวอ่ะ เอาไงดีไปที่ ห้างแกเลยไหมหรือว่ายังไง
ลุงถ่ายแต่วิวห้างแกก็ได้
เนาะ
ครับ
แล้วยังไงก็คงไม่เป็นไรมั้ง
ครับ ไม่เป็นไรห้างแกไม่มีอะไร
ไม่หมายถึงว่าตัวลุงแอ้เองอะ
อ๋อไม่เป็นไรโอเคแกไปกินของแกประจำครับ
เหมือนเหมือนลึกลับเนาะ
ครับ
อยู่ป่าจนลึกลับเลยอะ
ชินแล้ว ตะโกนก็ไม่ได้ยินหรอก
แล้วตาม ข้อมูลแกก็ไม่ค่อยอยากจะสูงสิงกับคนภายนอกใช่ไหม
ครับแกเป็นคนเงียบ
เออ เงียบจนเราไม่สบายใจเลย
นู่นบางทีแกขึ้นไปสันนู่น
ข้างบนนั่นเหรอ
ครับผม มันเป็นร่องขึ้นไปแล้วก็เป็นทางขึ้นไปครับ
แล้วแกขึ้นไปอะไรไปทำอะไร
แกไม่รู้แกไปดูผลไม้ป่าอะไรแกเปล่า
มีผลไม้ป่า
ครับมีพวก ขนุนป่าพวกอะไรครับพวก ไอ้อะไรมากินอะไรเงี้ย
โมไซค์แกขึ้นมาแล้วทักทายกันแป๊บเดียวนะครับแกก็จอดไว้ตรงนี้ อันนี้จะเป็นผ้าโพกหัวหรืออะไรนะ แล้วก็มีดประจำกายหนังสติ๊ก แกเข้าไปในป่าแกทำไมไม่พกมีดไปอะ หนังสติ๊กไม่เอาไป แล้วผมก็เดินขึ้นไปข้างบน นึกว่าแกจะเดินตามขึ้นไปนะครับเพราะเงียบ แล้วเดินลงมา เนี่ยตามรอยเท้าแกจะเดินไปทางด้านนี้ แต่เรียกยังไงก็ไม่ไม่มีเสียงตอบรับ ก็แน่นอนนะความรู้สึกก็เป็นห่วงแกไง มันผิดปกตินะครับ พอผมเรียกลุงแอ้ แกแกชื่อลุงแอ้นะครับแกไม่ขานรับ ผมก็ใจคอไม่ดีผมก็เลยขับรถย้อนกลับไปที่หมู่บ้าน ไปถามญาติๆเขา ดูนะครับผมก็เลยถอด กุญแจมอเตอร์ไซค์ของแกนะครับ ถอดมาด้วย แล้วก็ย้อนกลับมา มาหาแกอีกที
กินเหล้าบ่กินมันอยู่
กลับไปเอิญกลับไปเอิญแล้วแกก็บอกข้านรับ
เด้อ
ไปยังไงล่ะ
เด้อ บ่แม่นนอนห้างบ่
บอบอยู่ห้าง ขึ้นไปเทงมันนะ
จิ
คืออย่างนี้ เอาไปไปแล้วบอกให้แกตามขึ้นไปไปบ้านที่กลางสูงนะ
ครับ
อืม
อีกจะพักใหญ่ๆแกก็ขึ้นไปขึ้นไปก็ไปสวัสดีกันแล้วคุยกันแล้ว
เออคุยกันแล้ว
เดี๋ยว เราขึ้นไปพูดให้แกตามขึ้นไปบ้านล่างสูงนะ
เออ
พอท่าทางบนเสร็จเอิญอย่างไรก็บอกข้านให้แกขึ้นตามเอาตามไปนะ
โอ้ยตาย
วันนี้พอลงมามาเอิญห้ามบ่เจอเลย
จะมาเสร็จแล้ววันนี้เนาะ
บอก
ไป
เออ
บอกแกแล้วบอกว่าตาตามขึ้นไปนะแป๊บนึง
หลบอยู่ได้เนาะบัดเนี้ย
นานผิดปกตินะ
ตกใจหรอก ลุงลุงยุทธตกใจ
ผมว่านั่นแหละแกเข้าไปนู่นเนี่ย
เออเออตกใจแล้ว
เอ้ยลองไหมฮะกินเหล้าอะตา ก็ว่า โอ้ยเอ๊ะเอ๊ะไปหัว
รถนะ
อืม
อ่าเลื่อนดู
อืม
นะกุญแจก็ขาอยู่นี่
อืม มาแล้ว
นะอันนี้ในทางเมตรทางนั่งกระติก
เครื่องเสียงมั้ง
อืม
เข้าไปในป่าได้เอาเข้าไปน้ำได้ป่ะล่ะ
แข่งสูงเล่าสูงยาว
ลุงเพิ่มเข้ามาส่งของ
ว่าไปไปยกของ
นะ
เงินถึงไปซอย
นั่นแหละ
ตั้งไว้หั่นแหล้วที่
มันมันจะนั่นบ่
อืม
รถนะ
ไปเลย
ดังไว้หาหนาบ่เป็นหยังดอก
แกยานปานนั้นเลยตี
ยานแนวแขขี้
โอ้แก
ฮะ
อาย
ขี้อายพอตาขี้อายแท้
พี่พี่อาย
บ่คือเขาค่อยดอก อืมแกบ่หันดอก
เอางี้
แล้วแกแอบแอบอยู่ในป่าแล้วแกเห็นรถเดี๋ยวแกก็มาเอง
ตี
เดี๋ยวก็มาห้ารถห่วงรถ
เดี๋ยวก็มาหารถเองบ่ต้องตกใจหรอกพ่อตาก็ได้
เอาเอางี้เดี๋ยวถ้าอย่างไรก็เบอร์มีอยู่แล้วใช่ปะ
มีจอยมีอยู่เดี๋ยวจอยโทรไปหาดอก
เออโทรไปบอกเด้อ
เออบอกดอกว่า <laughs> ยานวานจะลักรถ
<laughs> เออโอ้บ่สบายใจแล้วเนาะ
โอ้บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
อ่าโอเคครับครับครับ
บ่ต้องหัน บ่ยากบ่มีปัญหาดอกพ่อตาแกเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
อืมอันนี้ก็ยาย
เออ ถามเพิ่นว่ามาแต่ซ้ายมาแต่ด้านซ้ายว่าซั่น
พี่น้องกันอืม อืม
อันนี้ก็น้องสาวนี่เนี่ย
เอ๊ะ โอ้แน่ตี
เออ
อืมนี่แม่เมีย
อ่าแค่นี้ก็สบายใจไปได้ป้อนึงแล้ว
แกนะ อืมแกยันว่าเขาอีลักรถ พอตาไปแล้วแกถ่ายรูปไว้จะว่าแกเก่ง
บ่บ่บ่ยากที่ ที่กังวลนี่คือเข้าไปในป่านะเข้าไปในป่ายันเป็นนั้น
เออ แกปลากินในสวนแกนะบ่เป็นหยัง
ยันบ่ขึ้นไปบนเข้ากันนะ
เออหั่นนะ
เออยันไปเป็นนั่น
แม่นสวนหันเบิดนะที่เจ้าซองไฮอยู่ตามมันนะแม่นเบิด
โคตรหินท่านนะ
เออแม่นเขาเห็นให้ก็ไปนะสวนให้เดียวกันนี่นะ
โอ้อ่า อ่ายังว่าเด้
แกรอเหี่ยวอยู่อย่างนั้นประจำ
เออยังไงก็โทรบอกเด้อ
อืม จ้าเดี๋ยวจะโหบอก
เอ่อทางญาติเขาบอกว่าแกเป็นคนอย่างนี้แหละคน แบบค่อนข้างจะเหนียมอายไม่อยากจะสู้ เอ่ออะไรไม่ ไม่อยากจะพบผู้คน ภายนอกนะครับ แกก็จะหลบหลบซ่อนๆแบบ อยู่ในป่าจนชิน ผมกลับไปเผื่อว่าญาติๆเขาจะมา ช่วยตามหาเรียกหาอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงแกจะเป็นคนอย่างนี้ ไม่ค่อยอยากจะพบปะผู้คน เท่าใดนักนะครับ สิ่งที่ให้ต้องตื่นเต้นอยู่ เรื่อยๆนะครับ ครั้งนี้ตื่นเต้นมาก ญาติก็บอกว่าไม่ต้องห่วง แกจะไปหลบอยู่ในป่าแหละ ต้องเอากุญแจมาทิ้งไว้ให้แกเหมือนเดิม ก็ไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็มี ผ้ามีมีด มีหนังสติ๊กนะครับ ก็เอามาคืนไว้ เผื่อแก ออกมา เผื่อแกออกมาจากป่านะครับแกก็จะได้กลับได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู บ้านที่แกอยู่ประจำอยู่ใน ในไร่เนี่ยนะครับ คือไม่ยอมเข้าไปในหมู่บ้าน ว่าแกอยู่กันยังไงนะครับ นี่คือบ้านลุงแอ้นะครับ ที่เข้าในไปในป่าไม่ยอมออกมา จนผมกระวนกระวายใจต้องกลับไปหาญาติเขาแล้วก็ย้อนกลับมาอีกที ก็ยังไม่ออกมาจากป่านะครับ มีบ้านอยู่สองหลัง ซึ่งแกจะอยู่ที่นี่ประจำนะครับ ซึ่งก็ ห่างจากบ้าน หลานชายแกนะครับ ที่อยู่ข้างบน ก็มองเห็นกันอยู่นะครับ ก็เป็นว่าเดี๋ยวผม ต้องย้อนกลับไปที่หมู่บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงค่อยลุ้นกันอีกทีว่าแกจะเข้าไปอยู่ก็อย่างที่ญาติบอกนะครับ แกจะเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยอยากจะออกสู่สังคม ภายนอก เท่าใดนักนะครับ
ตาแอ้
นี่แกไปยังไงอ่ะ
แกเดินเข้าไปดูอะไรหรือเปล่าไม่รู้
เรียกอีก
ตาแอ้